ผลการออกเลขรางวัลหวยฮานอยฮานอยเฉพาะกิจประจำวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อย รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก หนึ่งห้า หนึ่งห้า รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก หกสี่ หกสี่ รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก สองหกสี่ สองหกสี่ นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยเฉพาะกิจประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยเฉพาะกิจได้รับเงินกันทุกคนด้วยจ้า ฝากไว้ได้ด้วยจ้า ซับสไครบ์กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง และมาพบกันใหม่ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีในฮานอยพิเศษ สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและ สวัสดีจ้า